สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Brookhaven นะครับ เกม Brookhaven ก็ เกม Brookhaven ที่ผมเล่นเพราะว่า มันมี บ้านใหม่นะครับและวันนี้ผมจะมาทำคลิป ใช้ชีวิต อันนี้นะ ไม่ใช่ใช้ชีวิตดิ ชีวิตของผมที่อยู่ในเมือง Brookhaven ดูว่าผมจะเป็นยังไงอย่างแรก เช่าบ้านก่อน หาบ้านก่อน เลือกตั้งบ้าน โอ้โหมันว่างทุกอันเลยอ๋อไม่ทุกอัน โอ้โหมันล็อกอยู่อะ บ้านใหม่เลยบ้านใหม่อยู่ไหน โอ้โหบ้านใหม่ ไม่เอา อันสุด อันนี้ไงบ้านใหม่ มา จะ เพื่อนตกลงไปเหรอ เพื่อนตก ข้างล่างโอ้โหเป็นแบบกระจกด้วย ปิดหน้าต่าง อ๋อก็ปิดอันนี้ด้วย โอเคใส่สีแป๊บผมชอบสีน้ำเงินเอาสีน้ำเงินเลย นึบสีน้ำเงิน ผมชอบสีน้ำเงินไงก็เลยเอาสีน้ำเงิน อันนี้คือโรงจอดรถ แล้วนี้ ก็เป็นทาง ลงไป ประตู นี่เหรอประตูอ๋อประตูอยู่นี่อย่าลืมล็อกด้วยนะครับ เข้าบ้านมาต้องล็อกด้วย มันคือรูปภาพ ใช่ไหม โอเค แล้วก็ตรงนี้มี รถ มีรถด้วย อะแต่ขับไม่ได้จริงนะครับทุกคน มันแค่นั่งเฉยๆไม่สามารถขับได้จริงนี่โอ้โหทีวีจอใหญ่มาก เปิดมาเจอน้องหมาเลย สุนัขจิ้งจอกนะครับไม่ใช่เจ้าหมาเป็นสุนัข ค่ะนะโอเคเดี๋ยวนะสำรวจหมดยัง ที่สำรวจหมดแล้ว ด้านล่างอ่ะปิดไว้ก่อน ก็จะมีที่เก็บของต่างๆนะครับ ที่เก็บของ ผมว่าบ้านนี้มันเป็นบ้านที่แบบทำรถอะไรอย่างเงี้ยซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยขาย อะไรต่างๆครับทุกคน ผมว่าบ้านนี้เป็นอย่างเนี้ยเพราะว่ามีแบบพวกล้อรถ พวกอะไรต่างๆ ที่ผมบอกอะไรต่างๆเยอะมาก ห้องนอนโอ้โห ห้องนอนยังเป็นแบบรถ เลยอะ เหมาะกับผู้ชาย นะแบบเนี้ย แต่เนี้ย มีรูปภาพอันนั้นด้วย เธอ อาบน้ำ ห้องต่อไปห้องนี้เอ๊ะห้องนี้เราดูไปยังเป็นห้องนอนอีกอันนึงที่เป็นรถเหมือนกัน ว้าวสุดยอด อันนี้ไม่ได้เรียกว่าบ้านรถและ เขาเรียกว่าบ้าน อะไรสักอย่าง บ้านรถ บ้านรถ รถบ้านมันก็แบบยังไงไม่รู้ว่าตั้งชื่อไม่ถูกเลยอ่ะ มันมีชั้นแค่นี้เหรอ เหมือนมีแค่นี้นะตรงนู้นด้วยยังไม่ได้ดูเลย ว้าว อ๋อเนี่ยของเพื่อนเนาะ หลังบ้านมีอะไร หลังบ้านมีอะไรไหม อ๋อไม่มีเหรอ ไม่มีแล้วปัญหาคือเขาว่างตรงนี้ไว้ทำไม ผมอาจตกลงไปได้นะ แล้วปัญหาคือ บ้านนี้ ไม่มีสระว่ายน้ำ จริงๆครับทุกคน เหมือนมันไม่มีสระว่ายน้ำอ่ะ จำได้ว่าทุกบ้านมันจะมีสระว่ายน้ำด้วยนะ บ้านผมก็จะเท่านี้ นะ ขี่รถดีกว่า ขี่อะไรดี จักรยานเลยแล้วกัน ไปทำอะไรดี อันนี้มันคืออะไร ผมไม่รู้ ปีนขึ้นไป เฮ้ย มันปีนได้เหรอ อ๋อ กดได้ไหม ปึ๊บ โอ้โห อ๋อ คือเปลี่ยนสีได้ เขียนชื่อผมเลย เดี๋ยวนะ ผมชื่ออะไรนะ ตัวชื่อตัวละครของผมอะ P P 22-P 22 P K ชื่อผม คำคนนี้คืออะไร เขาให้เขียนอะไร สีเหลืองเลย โหล่องหนเอาแดง แต่ไม่รู้ว่าแฮชแท็กตรงนี้มัน แบบตรงนี้มันขีดๆมันคืออะไรผมก็ไม่รู้ ไม่รู้ทุกอย่างเลย มีรถคันใหม่ไหม รถคันใหม่ ต้องมีอ่ะ ถ้าจะอัปเดตอย่างเนี้ย มันน่าจะมีรถคันใหม่ ไม่มี เดี๋ยว ตกใจเพื่อน โอเค อะไรเนี่ย รถอย่างนี้ก็มีเหรอ จำได้ว่า ไม่เอารถคันนี้ ไม่ใช่ ผมจะไม่ได้เอาคันนี้ คัน โอ้ย จำได้มันเหมือนมีคันนึงที่มันเป็นแบบ รถบ้านอะเป็นรถบ้านเลยอะ รถบ้าน รถบ้าน อันนี้รู้เปล่า อยากได้รถบ้านอะ ลึบเข้าไป ข้างในไม่ใช่อ่ะ อ๋อจะเป็นอย่างนี้แทน ผมไม่ได้จะเอารถอย่างนี้ เอารถบ้าน รถบัสอันนี้เป็นไง <laughs> บอกจะเอารถบ้านแต่ว่าแบบ ขอมาดูข้างในหน่อย มันมีอะไร มันซูม อ๋อนี่ไง ก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างในเห็นละ แต่ตอนนี้ผมยังหารถบ้านยังไม่เจอเลยอ่ะ นี่ปะ ใช่ไหมอ่ะ ผมลองเข้าไป ไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้กำลังหารถบ้านอยู่ รถบ้านมันอยู่ตรงไหน อันนี้เหรอ 4 3 2 1 อ๋อ เพราะว่ามันโดน อันอื่นไง อันนี้เราดูไปยังอ่ะ มันก็ไม่ใช่อันนี้เนาะ <gasps> แต่ตอนนี้กำลังหารถบ้านยังด่วน บ้านผมไปเนี่ย บ้านผมเหรอ บ้านผม งั้นไม่ต้องเอารถบ้านเลย เอารถธรรมดานี่แหละ เพื่อน ออกไป ออกไปได้แหละ เราเอารถ ไม่ใช่ดิ ผมเอารถคันนี้เลย Connect มันวางไม่ได้ใช่ไหม มันวางไม่ได้เหรอ อ๋อ มันเป็นเพราะวางไม่ได้นี่เอง คนขับมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ที่นั่งของคนขับ เดี๋ยวนะ นั่นมันมีอะไร ปึ๊บ ไป ด้านหนึ่ง โอเค ใช่ เพื่อนระวัง ต้องขับรถอย่างดี โอ้ ปึ๊บ ทุกคนต้องขับรถอย่างดีเหมือนผมนะครับ นี่ดีมากเลย ขับดีมาก ขับรถลงน้ำ อุ้ย เสียงระเบิดเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมเห็น อ๋อ ไม่ใช่ มันเป็นอันนั้น ข้างหลังของอันนั้น ของป้าย ผมเห็นรถประเทศอะไรไง แต่ตัวเนี้ย ผมต้องรีบกลับบ้าน เพราะมันมืดแล้ว มันมืดแล้ว มันมืดแล้ว โอเค เอ้ย เดี๋ยวก่อน บ้านเราอยู่ไหน ปึ๊บ โอ้ย อดทน อดทน โอเค อ่ะ เข้าบ้าน เลย ปึ๊บเข้าบ้าน ปิดหน้าต่าง ล็อก แกไปนอนดีกว่า เฮ้ยง่วงและไปนอนดีกว่า ห้องนอน ห้องนี้นี่แหละ sleep เลย sleep นอนหลับ มีเวลาบอกด้วยนะ เห็นปะ ทำไมอ่ะมันเช้าแล้วเหรอ อ๋อมืดอยู่ ทำไมเวลามันเป็นอย่างนี้ มันเช้ายัง มันไม่เช้าใช่ไหมงั้นปิดหน้าต่าง <laughs> โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ <laughs> บาย